สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็ผ่าไม้อยู่นะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ท่อนหนึ่งเป็นไม้สะเดานะครับ ยาว เก้า ฟุตนะครับ โอเค นี่ก็คือไม้ทั้งหมดนะครับที่ผมได้ผ่านะครับ ความหนาของไม้ก็คือ หนึ่ง นิ้วครึ่งนะครับ ก็ได้ไม้หน้าหก สองแผ่น ไม้หน้าห้า หนึ่งแผ่นนะครับ สองแผ่นนี้ก็คือไม้หน้าหกนะครับ ก็คือหกนิ้วนะครับ ตัวนี้ได้ห้านิ้วนะครับ แล้วก็ปีกไม้ อันนี้คือปีกไม้นะ ที่เปิดไม้หน้าแรก ก็ซอยเป็นไม้สั้นๆ อันนี้ได้ไม้หน้าห้า แต่ว่ามันสั้น เอาไว้ต่อนะ เนี่ยนะครับ หนาก็นิ้วหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ยังใช้ประโยชน์ได้ เอาเป็นไม้แปรนะครับ สอง สองชิ้นนี้นะ นะครับ อันนี้เป็นเป็นไม้เศษๆที่ผมไม่ได้ทิ้งนะครับ ตัวนี้นะ นี่ครับทุกคน ก็ไม้สะเดาลายมันไม่ค่อยมีนะครับ สีไม้จะออกเป็นสีขาวแดงๆหน่อยๆนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะซอยไม้ประดู่นะครับ เดี๋ยวมีไม้ประดู่ด้วยนะครับ แต่ว่าไม้ต้นไม่ใหญ่นะครับ น่าจะได้ประมาณหน้าสี่ได้แหละนะครับ อันนี้ได้หน้าหกก็ถือว่าใหญ่แล้วนะนะครับ โอเค นี่คือผลงานที่ผมได้ซอยไว้นะครับ ส่วนกองไม้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวซอยเก็บเอาไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวตีไม้ใส่ทีเดียวนะครับ อันนี้คือท่อนต่อไป ท่อนนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่หรอก แต่ก็พอได้อยู่นะฮะ โอเค